กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับ สี่ สถานีบริการน้ำมัน พี ที โอ อาร์ บางจาก ซัสโก้ รับซื้อมะพร้าวน้ำหอมจากเกษตรกรราชบุรี แปดหมื่น ลูก เพื่อนำมาแจกเป็นของสมนาคุณผู้เติมน้ำมัน ตั้งแต่วันที่ สี่ถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สาขาในกรุงเทพและปริมณฑล และจังหวัดใกล้เคียง เพื่อช่วยดูดซับผลผลิตที่ล้นตลาดและกระตุ้นการบริโภค โดยกรมการค้าภายในยืนยันว่ามาตรการเชื่อมโยงการตลาดช่วยให้ราคามะพร้าวดีขึ้นต่อเนื่อง พร้อมชวนประชาชนเติมน้ำมันรับเครื่องดื่มเกลือแร่ธรรมชาติจากเกษตรกรไทยช่วงหยุดยาวนี้ด้วย
ครั้งนี้นะครับก็เป็นการ เข้าช่วยเหลือนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ผลิตมะพร้าวนะครับโดยเฉพาะในเขตสี่จังหวัดนะครับ ราชบุรีนครปฐมนะครับสมุทรสาครแล้วก็สมุทรสงครามนะครับซึ่งการดำเนินการของทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งเราดูดซับไปแล้วเนี่ยนะครับจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยประมาณ แปดแสนสามหมื่น กว่าลูกนะครับผมและ ในโปรเจกต์นี้นะครับเรามีเป้าที่จะช่วยดูดซับอีกประมาณ สี่แสนหกหมื่น ลูกนะครับและหนึ่งในกิจกรรมสำคัญนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์ก็คือความร่วมมือนะครับระหว่างทาง สถานีนะครับหรือปั๊มน้ำมันของเรานะครับทั้งสี่แห่งนะครับได้แก่ปตท.บางจากนะครับ พี ที แล้วก็ซัสโก้นะครับได้ร่วมมือในการที่จะช่วยซื้อนะครับมะพร้าวจากเกษตรกรนะครับในราคานำตลาดนะครับซึ่ง มีเป้าหมายนะครับก็คือประมาณ แปดหมื่น ลูกนะครับซึ่งและจะนำมานะครับ มอบให้แก่ผู้ที่ลูกค้าที่มาเติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่หกนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีทางผู้ประกอบการนะครับมาช่วยนะครับลำพัง ภาครัฐก็อาจจะทำเองไม่สำเร็จนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆปั๊มนะครับและนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับถ้าทุกท่านติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่าทั้งสี่ปั๊มเนี่ยนะครับได้ดำเนินการช่วยเหลือนะครับสินค้าจากเกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งต้องเรียนว่าในครั้งนี้เราได้คัดสรรนะครับมะพร้าวน้ำหอมเกรดดีนะครับจากจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งเอามานะครับในการที่จะแจกให้แก่ พี่น้องประชาชนที่มาเติมน้ำมันนะครับในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่หกนี้นะครับซึ่งจะอยู่ในปั๊มนะครับทั้งกรุงเทพและปริมณฑลรวมมากกว่า ห้ ร้อยสี่สิบเจ็ด สาขานะครับของทั้ง สี่ ปั๊มครับ วันที่เราติดต่อเข้าไปนะครับ ตอนนั้นราคาอยู่ประมาณ สาม บาท เราเข้าไปซื้อที่ ห้า บาท นะครับผมแล้วก็รวมค่าบริหารจัดการต่างๆนะครับ เพื่อจะเอามานะครับ ซึ่งมะพร้าวที่เราจะแจกนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะที่เราเรียกว่าควันเขียวนะครับ ผมก็คือสามารถเอากลับไปบ้านแล้วก็เฉาะทานได้เลยนะครับ แล้วก็มีการแรป นะครับพลาสติกให้ ดูดีนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ไม่มีการเก็บอายุได้ยาวนานขึ้นนะฮะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนว่าอาทิตย์นี้นะครับราคาก็ขยับขึ้นแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีคำสั่งซื้อจากตลาดจีนนะครับ ซึ่งเป็นตลาดหลักนะฮะใน ช่วงที่จะเตรียมสำหรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงในช่วงต้นปีหน้านะครับ ผมก็มีคำสั่งซื้อเข้ามาทำให้ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาเป็น สี่ บาท อันนี้คืออยู่บนต้นนะนะครับ แต่แต่ถ้าตัดออกมาทำอะไรต่างๆเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้น แล้วก็เชื่อว่าภายภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ราคาต้องเกิน ห้า บาทแน่นอน
ครับก็ สำหรับของของ พี ที ที Station ก่อนนะครับ พี ที ที Station เอ่อผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยเอ่อในช่วงที่เกิดน้ำท่วมหนักๆเนี่ยปิดสถานีไปประมาณสัก สามสิบ กว่าสถานี นะครับสามสิบ กว่าสถานีเนี่ยบางสถานีเนี่ยโดนน้ำท่วมแบบ อ่าเรียกว่าเข้าไปในสถานีเลยต้องปิดบริการบางสถานีปิดเนื่องจากน้ำท่วมรอบนอกนะครับแล้วก็อ่าประชาชนไม่สามารถสัญจรได้บางสถานีปิดเนื่องจากไฟฟ้าดับอะไรเงี้ยประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ สถานีซึ่ง สถานีที่ได้รับกระทบผลกระทบหนักจริงๆก็คือน้ำท่วมเข้าไปแล้วก็ท่วม ตู้จ่ายน้ำมันนะครับพูดง่ายๆมิดตู้จ่ายอย่างเงี้ยก็มี ไม่ถึงสิบสถานีนะครับมีไม่ถึงสิบสถานีซึ่งตอนนี้น้ำลดหมดแล้วนะครับก็สถานีต่างๆเริ่มกลับมา จำหน่ายได้ตามปกติแล้วเหลือ เฉพาะสถานีที่น้ำท่วมหนักๆก็ไม่ถึงสิบสถานีนะครับก็ค่อยทยอยฟื้นฟูนะก็ ปัญหาอุปสรรคก็มีอย่างที่ท่านอธิบดีบอก ไฟน้ำน้ำประปาเนี่ยสำคัญน้ำที่ต้องมาล้าง สถานีต่างๆพวกนี้ก็ต้องใช้ ใช้เขาเรียกว่าใช้ พลังจาก สาธารณะเข้ามาช่วยแล้วก็บางทีก็อาจจะต้องไปเอารถรถดับเพลิงที่คลังน้ำมันต่างๆเข้ามาช่วยก็เริ่มฟื้นฟูตอนนี้เหลือหลักหน่วยแล้วครับที่ที่ยังเปิดไปได้แล้วก็ต้องขอบคุณทางจริงๆแล้วก็คือทาง กระทรวงพลังงานนะครับที่ส่งทีมเข้าไปช่วยตรวจสอบคุณภาพน้ำมันแล้วก็ขอบคุณทางกรมการค้าภายในนะครับสำนักช่างตวงวัดที่ส่งทีมเข้าไป เรียกว่ารอพร้อมที่จะตรวจ คุณภาพของตู้จ่ายนะครับว่ามีมาตรฐาน การจ่ายน้ำมันที่ที่ได้ตามมาตรฐานของของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่าก็ทีมพร้อมมากต้องขอบคุณทั้งทั้งทางกรมการค้าภายในทั้งท่านอธิบดีและทีมงานด้วย
ครับก็สำหรับสถานีน้ำมันบางจากนะครับก็คงคำถามเดียวกันใช่ไหมครับก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะประมาณ สี่สิบถึงสามสิบ สี่สิบถึงห้าสิบ สถานีนะครับที่กระทบโดยเฉพาะหาดใหญ่ก็มีระดับอย่างที่ทางหลายๆแบรนด์ที่ครับที่เหมือนกันก็คือบางสาขาก็จะบางสถานีก็จะท่วมถึงระดับเกือบหลังคา แล้วก็มีตู้จ่าย นะครับท่วมมิดเลยก็ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นฟูแล้วเริ่มเข้าไปดูแลเข้าไปเอ่อดูแลเรื่องอุปกรณ์ต่างๆให้กลับมาใช้โดยเร็วนะครับเพราะว่าเราก็กระทบในเรื่องของยอดขายส่วนหนึ่งด้วยนะครับแต่เรา concern มากๆในเรื่องของผู้บริโภคเพราะว่าหลังจากน้ำท่วมต้องหลังฟื้นฟูเนี่ยผู้บริโภคก็ต้องการใช้ที่น้ำมันแน่นอนซึ่งบางสาขานี้ก็ อาจจะไม่ท่วมแต่เนื่องจากรถขนส่งน้ำมันไปส่งไม่ได้ก็ต้องปิดการขายไปก็ตอนนี้คิดว่า น่าจะอยู่กระบวนการฟื้นฟูครับคิดว่าไม่เกินสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็น่าจะกลับมาขายได้ให้ครบทั้งหมดนะครับก็คิดว่าเราอยากจะช่วยคนไทยนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรา concern มากๆก็คือเราคงจะต้องไปตรวจวัดในเรื่องของน้ำมันที่อยู่ในถังใต้ดินเพราะบางทีน้ำใต้ดินที่มันซึมเข้ามามันจะกระทบกับคุณภาพหรือเปล่าอันนี้เราต้อง concern ก็ตามมาตรฐานนะครับของบางจากด้วยนะครับเพราะเราอยากให้คุณภาพเนี่ยมันถูกต้องนะครับแล้วก็ในเรื่องของมิเตอร์ก็เหมือนกันก็ตามนโยบายของกรมค้าภายในก็ต้องตรวจให้ตรงตามมาตรฐานด้วยครับ
ของ พี ที เองก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็หนักๆอยู่ที่เขตแปด นะครับ ก็ยังเหลืออีกสถานีหนึ่ง เข้าใจว่าไม่น่าจะนานนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีหน่วยงานภายใน ของเราที่เป็นหน่วยซ่อมบำรุงเองนะครับ น่าจะฟื้นฟูได้เร็ว แต่ข้อสำคัญคือเรามีการส่ง รถของเราเองนะครับ ที่ขนของลงไปก่อนเลยล่วงหน้า จากของ พี ที เองลงทั้งน้ำดื่มทั้งหลายเนี่ยลงไปล่วงหน้า แล้วก็ร่วมกับ กรมการค้าภายในด้วยนะครับ ในการที่ส่งมอบ เครื่องอุปโภคบริโภคลงไป ที่สำคัญกว่านั้นเรายังได้ช่วยหน่วยงานทหารในการให้น้ำมันไปอีก สามหมื่น ลิตรนะครับ ในการเข้าไปช่วยประชาชนด้วย แล้วก็ฟื้นฟูรอบๆ ปัจจุบันเรายังคงส่งความช่วยเหลือลงไปนะครับ โดยไปจุดตั้งจุดบริการที่สถานีบริการน้ำมันเราให้ประชาชนเนี่ยเข้ามารับการช่วยเหลือนะครับ โดยเฉพาะพวกน้ำดื่มเป็นปัจจัยสำคัญหลักเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ต้องบริโภคทุกๆวันนะครับ แล้วก็อื่นๆก็จะมีในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆที่มีความจำเป็นนะครับ แล้วก็พนักงานเองเราก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้รับความปลอดภัยและแน่ใจว่าทุกอย่างกลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ส่วนเรื่องของคุณภาพน้ำมันนั้นนะครับ เราก็ร่วมกับ ทั้งกระทรวงพลังงานเองนะครับ แล้วก็หน่วยงานแลบของเราเอง ซึ่งมีหน่วยงานโมบายแลบเราลงไปตรวจโดยตรงนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณภาพน้ำมันเราอยู่ในมาตรฐาน ไม่มีน้ำปน หรือว่าไม่มีการ contaminate ด้วยอื่นๆใดๆ ก่อนเปิดการบริการแล้วให้ให้แน่ใจเนี่ยเรามีการตรวจเช็คทุกวันด้วยนะครับ รวมทั้งการวัดคุณภาพน้ำมัน และก็การเติมเต็ม ห้า ลิตรด้วยนะครับ ที่เราวัดเป็นประจำ อันนี้คือเรื่องที่เราทำ เพื่อให้แน่ใจว่าสถานีบริการน้ำมันของ พี ที ทุกๆแห่งนะครับ ยังคงได้คุณภาพที่มาตรฐานและรักษาคุณภาพที่สูงไว้ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่ามาใช้บริการที่เราแล้วได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเท่าเทียมกันทุกๆคนนะครับ
ครับสำหรับ ซัสโก้ นะครับเรามีก็สถานีบริการไม่ถึงสิบแห่งนะครับก็ผลกระทบไม่มากเท่าไหร่ตัวทรัพย์สินเนี่ยไม่ได้เสียหายมากแต่ว่าที่เสียหายจริงคือพนักงานนะครับไม่สามารถมาทำงานได้เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็เสียหายกันหมดบางคนบอกว่าท่วมถึงขนาดเมตรเจ็ดสิบนะฮะอยู่ไม่ได้เราก็ใช้ เยียวยานะครับก็คือช่วยเหลือพนักงานนะครับโอนเงินเข้าไปให้ก่อนส่วนหนึ่งให้เขามีกำลังใจในการปรับปรุงบ้านนะครับแล้วก็กำลังดูไล่สเกลว่าแต่ละคนเนี่ยเสียหายมากน้อยขนาดไหนแล้วก็จะเข้าไปช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็ช่วงแรกๆทำให้เปิดสถานีบริการไม่ได้เพราะว่าไม่มีพนักงานนะครับแต่ว่าตอนนี้หลังจากเยียวยาแล้วพนักงานเริ่มกลับเข้ามาได้แล้วนะครับก็เปิดหมดทุกสถานีเพราะฉะนั้นผลกระทบก็ไม่ไม่มีอะไรมากก็เหลือแค่เยียวยาต่อไปตอนนี้เราก็มีส่งน้ำดื่มเข้าไปช่วยในพื้นที่นะครับแล้วก็มีส่งไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับ